เรารับเสื้อแจกกันไปตั้งแต่ยุคอินโดจีนนี่ก็มีจ่าจงคงอีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ช่วงนั้นอืม
แล้วทุกคนจะต้องมีเครื่องรางของขลังติดตัวเต็มไปหมด แล้วเขาบอกเลยว่า ยิงแล้วล้ม ลุกมาวิ่งต่อนั่นคือทหารไทย เขาจะมาเมืองไทยเลยแล้วเขาบอกว่า ที่ไหนมีพระดี
เอามาแขวน
คุณบอกพระคุณเดี่ยวใช่ไหมแขวนไก่ยิงโป้งถ้าไก่ตายไม่ซื้อ
อ่า เราจบไม่เอาอืม
ถ้ายิงแชะ
เรียบร้อย
1,000จ่ายตังค์ ที่ปืนไม่มีปัญหาปืนตรวจและนกนึกสับแรงทุกอย่างหมด ก็ให้ผมยิงใหม่ ผมก็ยิงอันนี้ยิง ตั้งไปเนี่ย มันมีเสียงปึ๊ด
อืม
แต่ลูกมันไปคาอยู่ เฮ้ยมึงห้อยอะไรวะ คุณห้อยอะไรวะ นี่ผมคาดตะกรุดดอกเดียว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Paul Mega Channel นะครับสำหรับ EP นี้อยากจะพา FC นะครับมาเจาะลึกเรื่องของเครื่องรางของขลังท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าเครื่องรางของขลังบ้านเราเนี่ยมีหลายประเภทมากๆเลย แล้วในแต่ละประเภทเนี่ยในความเชื่อหรือแม้กระทั่งความที่เขาเอามาใช้กันเนี่ยมันมีจริงๆนะครับ แล้วคนที่จะมาไขข้อข้องใจมาให้ข้อมูลก็ต้องเป็นผู้ที่ชำนาญการ เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ในการใช้งาน ตอนนี้เรานั่งอยู่กับพี่วิชาวัชรานันท์ครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับพอลครับ
วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่ให้เกียรติรายการ Paul Mega Channel นะครับ
โอ้ผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาออกรายการนี้
ติดตามตลอด ดูตลอด จริง
<laughs>
ๆ แล้วแขกรับเชิญตอนนี้วันนี้ผมมาเป็นพิธีกรบ้าง เพราะว่าครั้งที่แล้วไปอยู่ที่รายการของพี่วิชานะครับ พี่วิชาทำหลายเรื่องมากเลย ตอนนี้หมายถึงว่า
ครับ
มีทั้งวงการบันเทิง เคยทำเป็นผู้อำนวยการ อาร์ติส
ที่แกรมมี่ใช่ครับ
แกรมมี่ โหเนี่ยพอผมรู้นะผมตื่นเต้นมากเพราะว่าผมกับคุณตั้มคุณพระคุณเจ้าเนี่ยเคยไปออดิชั่น
จริงเหรอฮะ
<laughs> จริงตอนเด็กๆตอนเด็กๆ แล้วก็ ผมก็ไม่ได้ไม่เจอพี่วิชานะก็คงเจอคนอื่นเลย
ถ้าเจอกันก็ผมก็คัดเอาไว้แล้ว
คัดออกเลยคนแรก
ไม่ใช่คัดเข้า
<laughs> นอกเหนือจากวงการบันเทิงสาย marketing ก็มีวงการรถยนต์
ครับ
วงการเขาเรียกว่าเป็นกีฬาเนี่ยตอนนี้วงการกีฬากีฬาพารวยด้วย
ครับผม
ตอนนี้อยากเป็น FC ก็คงอยากจะรู้ว่าพี่วิชาณปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้ก็คือด้วยอายุมันเยอะแล้วนะ
ครับ
ก็พยายามทำสิ่งที่เรายังมีความสุขกับมันอยู่
ครับเช่น
นะครับก็ทำเรื่องราวของ เครื่องรางของขลัง
อ๋อ
ที่ทำเป็นรายการชื่อร้อนวิชาเนี่ย
อ่า
ก็เป็นตัวหลักเลยแล้วก็ทำอยู่ในหลายๆช่องทางนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนเรื่องกีฬาเนี่ยเราก็ทำเพราะว่าเรา มีความเชื่อว่ากีฬาเนี่ย มันเป็นตัวที่สามารถสร้างคนได้
ครับอืม
นะก็จะเห็นว่ายุคหลังๆมาเนี่ย เด็กไทยสามารถทำรายได้เป็นหลักแสนหลักล้านกันเยอะมาก
อ๋อ
นะครับก็เป็นแบบไประดับโลกกันเยอะนะครับจากเรื่องของกีฬาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เพราะกีฬาเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่มันไม่แบ่งชนชาติ
อืม
คุณจะผิวขาวผิวดำผิวเหลืองผิวอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณชนะในสนามคุณคือแชมป์
อ่า
ถ้าเป็นเรื่องอื่นเนี่ยมันจะมีแบบความ bias ชอบไม่ชอบ
ครับอืม
นะครับมันจะมีการตัดสินแบบนั้นแต่ว่าในกีฬาเนี่ย
ครับ อืม
เราก็จะเห็นว่าคนที่เขาดูเหมือนไม่มีโอกาส
อืม
กลับได้โอกาสที่จะมาสร้างตัวได้ในกีฬา
ครับ อืม
ก็เลยเอากีฬานี้มา
กีฬาหมายถึงว่าที่พี่วิชาไม่ได้เจาะไปเฉพาะกีฬาใดกีฬาหนึ่งถูกไหมฮะ
ทุกกีฬาเลยครับทุกกีฬาเลย
ทุกกีฬาเลยอืม
คือไอ้คำว่ากีฬาพารวยนี่คือว่า ถ้าคุณ เล่นกีฬาได้ดีพอ คุณรวยแน่นอน
ครับแล้วแบบเราทำหลายๆเรื่องเนี่ย
ครับ
แล้วจับพลัดจับผลูยังไงมาอยู่ในเครื่องรางของขลัง
เครื่องรางของขลังนี่เป็นความชอบส่วนตัว
ชอบมานานไหมครับ
เอาต้องจริงๆความชอบเรื่องพวกลึกลับเนี่ยชอบแต่เด็กๆนะครับ
เด็กๆเลย
คือเด็กๆเนี่ยผมก็จะชอบเรื่องพวกนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันตื่นเต้นดี
น่าพิศวง
เวลาเห็นมันเกิดเรื่องนั้นฟังเขาเล่าเรื่องคนเสกใบมะขามเป็นตัวต่อ
อ่า อืม ครับ
นู่นนี่นั่นอะไรนะเรียกไฟเรียกน้ำได้เรารู้สึกว่ามันตื่นเต้นแต่เราไม่เคยสัมผัส
อ่า อืม
เราก็รู้สึกว่ามันห่างตัว
ครับ
แต่เป็นสิ่งเหมือนกับเป็นตำนานที่เราฟังมา
ฮะ
นี้พอเราโตมาเนี่ย ผมเรียนวิศวะนะเรียนที่เมืองนอกตั้งแต่เด็กๆเนี่ย ผมก็เรียนจบวิศวะมาแล้วก็ ไอ้ความที่เราหลงไหลเรื่องนี้มันไม่ถูกทิ้งไป เราแทนที่เราพอคนบอกว่าทำไมเรียนวิศวะแล้วมาเชื่อเรื่องพวกนี้ได้
อืม ใช่มัน
พอผมไปศึกษาจริงๆเนี่ย
<laughs> ครับ
ผมถึงรู้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันคือฟิสิกส์ทั้งหมด
โอ้ยเนี่ยอันเนี้ยน่าขนลุกเพราะว่ามันย้อนแย้งกันนะเพราะวิทยาศาสตร์กับเอาเราพูดถึงกึ่งไสยศาสตร์สิ่งที่วิทยาศาสตร์ตอบไม่ได้
อ่า ครับผม ใช่ เรานึกว่าไอ้สิ่งที่เราอธิบายไม่ได้โอ้ยพวกนี้ไร้สาระ
อ๋อ
นี่คือวิธีอธิบายของคนปัจจุบันง่ายที่สุดคือ
อืม
พอเราไม่รู้เรื่องไร้สาระ
อ๋อ
เพื่อตัดปัญหา
ครับอืม
เหมือนครูบางคนที่นิสัยไม่ดีนะ
อืม ครับ
พอลูกศิษย์ถามอะไรที่ลึกๆเนี่ย
อืม
เฮ้ยไม่เอาไป
เฮ้ยเอาไปเถอะเออไล่ไปเลย
ไล่ไปอะไรอย่างเงี้ยนะไล่ไปเพราะว่าครูตอบไม่ได้
เออ อ่า
คราวนี้ถ้าเกิดพอเราไปศึกษาเนี่ยเราจะเห็นว่า เอ๊ะทำไมทุกชาติ เขามีเรื่องราวแบบนี้อยู่
อืม
ทุกภาษาเขามีเรื่องราวแบบนี้อยู่
เป็นเรื่องของความเชื่อ
เรื่องของเราคิดว่าเป็นเรื่องความเชื่อแต่ว่าคนสมัยก่อนเนี่ย
อืม
เขาได้เห็นได้สัมผัสแต่เขาอธิบายไม่ได้
อ๋อ
เป็นหลักการนะครับฉะนั้นถ้าเกิดพอในทุกวันนี้เนี่ย เราพูดว่า เราสามารถทำให้วัตถุนี้มันไปโผล่ตรงนั้นตรงนี้นี่ได้
อืม
ตามหลักของควอนตัมฟิสิกส์
ครับ ใช่
นะคนรุ่นใหม่เนี่ยรับได้เลยคำว่าควอนตัมฟิสิกส์
ถูกต้อง
เข้าใจเลย
อืม
แต่เรื่องเดียวกันที่เกิดขึ้นในสมัยก่อนเนี่ย
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ใช่แต่เราไม่รู้
มันคือควอนตัมฟิสิกส์แต่เขาเรียกไม่ถูก
ถูกต้องพี่วิชา
เขาเรียกว่าอภิญญา
อ๋อ เรียกอภิญญาอ่าครับ
นะครับว่า เป็นอภิญญาฉะนั้นคนที่ทำได้ก็จะมีส่วนที่ทำได้ในระบบของเขา
อืม
คนที่ทำไม่ได้ก็ เป็นลูกศิษย์ไป
ครับ
คือคนสมัยก่อนเขามีความเชื่อว่า อ่ะนับถือศรัทธาคนนี้
ครับ
หลวงพ่อคนนี้เก่งเขาก็เชื่อตามนั้นโดยไม่ต้องคิดอะไรมาก
อ๋อ
ฉะนั้น พุทธคุณที่เขาได้รับสมัยก่อนนะมันถึงได้แรง
ครับ
และมีผลเยอะมากกว่าสมัยนี้เพราะคนสมัยก่อนเนี่ยไม่มีมิจฉาทิฏฐิ
อืม
สมมติคุณพอเป็นลูกศิษย์แล้วไปเจอหลวงพ่อ แล้วหลวงพ่อเขาเสกคาถา
อืม
เป่าอะไรให้ก็แล้วแต่เนี่ย อ้าวพอเอาไปใช้ คุณพอเชื่อ 100% เลยว่าเนี่ยดีแน่
ใช่
หลวงพ่อให้กูมาต้องดีแน่ติดตัวเลยใช่ไหมครับ
ติดตัวเลยล่ะอืมใช่
ฉะนั้นพุทธคุณมันก็มาเต็มล้นเพราะว่าใจเราเนี่ย เข้าไปเพิ่มพลัง
เต็ม
และคนที่จะนับถือพวกเครื่องรางของขลังแล้วมันได้ผลเนี่ย
อืม
ใจต้องมาก่อน
ใจหมายถึงความศรัทธาในสิ่งที่เรายึดถืออยู่
ในตัวเราเองเนี่ย
อืม
ถ้าเราไม่มีโฟกัสของเราเองเนี่ย คือเราคลางแคลง
อืม
ทุกวันนี้ที่คนไม่ค่อยได้ผลกับมันเพราะว่า มันมีความ คลางแคลง
อ๋อคือมีเขาเรียกว่ามี question mark อยู่ในหัวว่าเฮ้ยจริงเหรอเฮ้ย
ปุ๊บมันก็จะแบบ
มันจะ
ไม่ออกไม่ work แล้ว
ครับอืม
คลื่นมันไม่ตรงแล้ว
ใช่ใช่
เพราะว่า เราชอบสงสัย
อืม
แล้วก็เราชอบเอาความรู้ตื้นๆของเราในวิทยาศาสตร์เนี่ย
ครับ
มาตัดสินเรื่องพวกนี้
อืม
เพราะวันนี้เนี่ยให้ผมอธิบายควอนตัมฟิสิกส์ผมอธิบายไม่ได้นะว่าซอยยังไงให้มันเล็กเท่ากับน้อยกว่าผมเส้นผมแล้วมันมาซ้อนกัน
อืม
แล้วทำให้เวลามันสั้นลงก
ครับ
ี่
เท่า
พันวินาที
ล่นระยะเวลา
เราไม่สามารถอธิบายได้มันเกิดขึ้นยังไง
อ่า
เอาง่ายๆแค่เรื่องของอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ครับ
มันวิ่งมายังไงในอากาศเนี่ยนะ
อืม
ผมยังอธิบายไม่ได้ผมจบวิศวะนะ
ไม่ได้ ครับ
ผมอธิบายไม่ได้แต่ผมใช้งานมันได้เฉยๆ
อืม อืม
ผมก็ใช้งานมันไป
อ๋อ
นะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าคนจะอธิบายมันยาก
อืม
อันนี้พออธิบายไม่ได้คนก็ เลยไม่จริงว่ามัน
อืมตัดบทไปเลยอืม
ไม่ใช่ มันน่า จะอธิบายได้สิ
ครับ
แต่ว่าถ้าเราไปย้อนไปดูข้างหลังเนี่ย ถ้ามันไม่มีตัวตนจริงๆนะ
อืม
คนคงไม่ practice มา
ครับ
เยอะขนาดนี้
ใช่
จนถึงทุกวันนี้
เพราะว่าเครื่องรางของขลังในบ้านเราเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมีหลายประเภทมากๆเลย
ใช่ครับ
ซึ่งในแต่ละประเภทเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์ในการความเชื่อและกันในการใช้หรือวัตถุประสงค์ในการที่จะ คนที่เอามาเพื่อ ป้องกันหรืออะไรก็ตามตรงนั้นเนี่ยมากมายรวมทั้งเครื่องรางที่ยอดนิยม
ครับ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมหลักแสนถึงหลักล้าน แล้วหายากมากแล้วคนเนี่ยไขว่คว้าหากันมากเลยเดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากนี้นะครับแต่ว่าถามนิดนึงความจริงจังอ่ะพี่วิชาคือคนที่มาอยู่ตรงนี้ต้องอิน
ครับ
ถูกไหมการที่มาเก็บเครื่องรางของขลังแล้วมาศึกษาหาความรู้แบบเชิงลึกนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่ารู้ว่าอันนี้คืออะไรใช้ทำไมแค่นั้นพี่วิชาเนี่ยรู้เชิงลึก
<laughs>
แล้วก็ไปศึกษารวมถึงไปศึกษาในต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ผมอยากรู้มากเลยมีคนถามผมหลายเนี่ยจะมาสัมภาษณ์พี่วิชาเนี่ย ถามเขาหน่อยที่เมืองไทยเนี่ยมีแบบเนี้ยแล้วต่างประเทศมีไหม
คือเมืองนอกเนี่ยเขามีศาสตร์ของเขา
ครับ
นะครับจะเป็นวูดูเป็นแม่ witchcraft เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะมีอยู่ของเขาแต่ว่า
ครับ
ต้องเรียนตรงๆว่าเขาไม่ลึกเหมือนบ้านเรา
อ่า
บ้านเรานี่ถือว่าโชคดีมากที่ เรามีศาสตร์พวกนี้ที่อิงอยู่กับเรื่องของการปฏิบัติ ซึ่งพระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายที่ท่านจะมา
อืม
เสกพวกนี้ได้เนี่ยท่านต้องปฏิบัติมา
อืม
แต่ของทางต่างชาติเนี่ยเขาแค่แบบ เป็นคนที่ คลุกคลีทางด้านนี้
อืม
นะครับแล้วก็ใช้วิธีคิดต่างๆของเขาไป
ครับ
ซึ่งมันก็ทำให้มันเกิดความ ไม่ค่อย คนไม่ค่อยเชื่อ
อืม
นะครับ
มองเป็นเรื่องน่ากลัวไป
เป็นเรื่องน่ากลัว
อ่า ยกตัวอย่างบางประเทศได้ไหมครับพี่วิชา
ก็สมัยก่อนเนี่ยในอย่างพวกอังกฤษหรือฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็จะมีคนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพวกแม่มด
ครับ ครับอืม
นะครับ practice witchcraft ก็คือจริงๆเขาเป็นเหมือนคล้ายๆหมอยา
อืม เดี๋ยวพี่วิชากำลังจะอิงไปที่แฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยป่ะ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมคือมีจริงๆใช่ไหมครับเวทมนต์
<laughs> มีจริงมีจริง คือเขาก็ของเขาเนี่ยก็เป็นลักษณะที่ว่า ปรุงยาขึ้นมาจากรากไม้จากอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคนสมัยนั้นเนี่ย
ครับ ฮะ
แล้วก็รักษาคน พอรักษาไปเนี่ยก็จะมีคนมาขึ้นเยอะเพราะคนสมัยก่อนมันเข้าไม่ถึงเรื่องพวกนี้
อืม ครับ ครับ
มันไม่มีการสาธารณสุขไม่มีอะไรมันก็จะหาที่พึ่ง
ครับ
นะครับพอพึ่งได้ก็จะมา ก็เวลาที่มีความเดือดร้อนก็จะวิ่งมาหาพวกนี้
อ๋อ
ให้ทำนายทายทัก
อืม
นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ย ก็ทายถูกบ้างผิดบ้างก็แล้วแต่เขานะครับหรือว่าจะสอนอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเราไม่รู้
อืม
เพราะเท่าที่เราดูของเขาเนี่ยเขาไม่มีหลัก เหมือนหลักธรรมบ้านเรา
อ่า ครับ
เขาก็สอนไปตามภาษาเขา
ตามยถากรรมไปอ่า
ตามยถากรรม ถูกบ้างผิดบ้างฉะนั้นเนี่ย
อืม
ทางศาสนาของเขาเนี่ยซึ่งเป็น ต้องสมัยก่อนเนี่ยคริสตจักรเขาใหญ่โตมาก
อืม
นะครับก็ถ้าเรานึกย้อนไปสมัยนู้นเนี่ย วาติกันที่เป็นประเทศเล็กๆเนี่ย
อืม
เป็นประเทศที่ครอบคลุมการปกครอง
ทั่วยุโรปเลยอ่าใช่อืม
ในยุโรปทั้งหมดเลยนะครับอังกฤษใหญ่ๆเนี่ยก็ต้องขึ้นจากวาติกัน
ต้อง อืมครับ
นะครับเขาเอาเรื่องของศาสนาเป็นตัวต้งไว้เลย
เป็นตัวตั้งเลยัอืม
ซึ่ง ของเขาเนี่ยก็ต้องป้องกันศาสนาว่า
อืม
ไม่ให้คนอื่นเนี่ยมาทำอะไรที่มันทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย
อ่า
ฉะนั้นเวลาที่มันมีพวกที่เป็นแม่มดเนี่ยสมัยก่อน
อืม
เขาก็ไม่ต้องโอภาปราศัยมาก
อืม
จับผูกไม้เผาเลย
อุ้ยอ๋อในหนังอ่าอย่างนั้นเลยอันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมฮะ
ที่เราเห็นเนี่ยครับใช่ครับเรื่องจริงเลยครับเรื่องจริงเขาก็เผาทิ้งเลย
โอ้โห ฮะ
จบไปเลย
ฮะ
นะครับใครมีตำราที่ไม่ตรงกับทางไบเบิล เผาทิ้งหมด
โอ้
นะครับ
ก็เท่ากับว่าอย่างเมืองนอกเนี่ยเขาไม่ยอมรับเรื่องแบบนี้
คือเขาคนที่เป็น เรียกว่า ผู้ยิ่งใหญ่ในศาสนาเขาเนี่ย
ก็คือ
เขาก็ต้องปกป้อง
ศาสดาอ่า
แล้วก็คนสมัยก่อนของคริสต์เนี่ยเขาก็มีการ แผ่กระจาย
ครับ
ศาสนาเขาเพื่อเป็นการครอบครอง
อืม
อาณาบริเวณแหละ
อืม
เขาก็มาทางเอเชียเห็นไหมฮะ
อืม
ส่งทูตส่งอะไรมาส่งพระสงฆ์พระเสริงมาแล้วก็
ครับอืม
จะมาเปลี่ยนให้คนเราเนี่ยเป็นคริสต์
ครับ
ซึ่งคนไทยหลายคนก็เป็นคริสต์ไปช่วงนั้นนะเพราะว่าฟังแล้วมันดูเริ่มใสดีเป็นใช่ไหม
ใช่ ผมก็เป็น ผมก็เป็นฮะอ่า
มีคนเป็นเยอะ สมัยนั้นเนี่ย ต้องอันนี้ต้องบอกว่าสมัยสมเด็จพระนารายณ์เป็นยุคแรกๆเลยที่พวกนี้เข้ามาครับ
ครับ ยุคที่ฝรั่งเข้ามาอืม
แล้วทาง ของฝรั่งเศสเนี่ย เขามีคอนสแตนตินฟอลคอนนะครับ
อืม
แล้วแต่ฟอลคอนเนี่ยก็ ในใจนะผมคิดว่าเขาเนี่ยคิดจะครอบครองประเทศเรา
อืมใช่
แต่การครอบครองเขาใช้วิธีที่ convert ให้เราเป็นศาสนาเขาก่อน
อืม
เพราะถ้าคุณเป็นคริสต์หมดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยคุณต้องขึ้นกับโป๊ปผมแล้ว
ง่าย อ่า
เพราะมันคือเราคือศาสดาใช่ไหมครับ
control ได้แล้ว ครับอืม
เขาก็มาบอกพระนารายณ์ว่า เนี่ยต้องเปลี่ยนแล้วเพราะว่าศาสนาพุทธมันล้าหลังนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่
อืม อืมอืม
แต่พระนารายณ์ได้ท่านฉลาดมากนะ
ฉลาดอืม
ท่านก็เลยบอกว่า เดี๋ยวถ้า เขาจะต้องท่านจะต้องเปลี่ยนนะ พระผู้เป็นเจ้าต้องมาดลบันดาลให้ท่านเปลี่ยนเอง
อืม
คุณไม่ต้องมาบอกหรอก
ครับ โอ้ อาเข้าใจตอบนะเออใช่ๆอืม
ดังนั้นคอนสแตนติน ก็หงายเงือบไปเพราะว่าอ้าวตายแล้วเว้ย
ก็หงายเลย <laughs> เดินคอตก
<laughs> นะครับเราก็เลยอยู่เป็นเอกเทศของเรามาไม่ต้องไปขึ้นกับเขา
<laughs> ครับอืม ประเทศ ครับ อืม
อันนี้เนี่ยไอ้วิธีการพวกนี้เนี่ย เขาก็เป็นการครอบครองอาณาบริเวณของเขานะครับ
ครับ
นี้พอเราไปดูประเทศอื่นที่ไม่เหมือนทางยุโรปเนี่ย ทางแอฟริกาเขาก็มีวูดูของเขา
อา ใช่ๆ อืม
เพราะว่าคนสมัยก่อนมันไม่มีช่องทางอื่น
ครับ
จะช่วยเหลือกันจะให้ยากันทำอะไรเนี่ย
อืม
บางทีการกินยา คือถ้าคุณพอดูทุกวันนี้ก็ตามนะครับ เวลาเขาทดลองยาใหม่เนี่ยเขาต้องแบ่งยาเป็นสองกลุ่ม
อืม
กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เป็น ยาตัวจริง
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งคือยาที่เป็นเม็ดแป้งเปล่าๆแล้วก็ให้คนสองกลุ่มกิน
อา ลองเทสต์อืม
แล้วดูว่า reaction เป็นไง
อา
เชื่อไหมครับว่าไอ้คนกินแป้งเปล่าๆบางคนยังนึกว่าตัวเองกินยา
กินยาจริงๆ
แล้วหายแล้ว
<chuckles>
นะฮะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความเชื่อและศรัทธาเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ อืม
มันมีผลเยอะมาก
มีผลเยอะมากอืมอืม
นะครับโรคหลายโรคที่เราเป็นกันเนี่ย ถ้าจิตใจเราดี เราหายได้นะครับ
อืมครับ
คือมันฮิวตัวเองได้นะ
เป็นภาวะจิต
ใช่ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่คนมันจะจิตตก
อืมแล้ว อา
สมมติพอบอกว่าเอ้ยคุณเป็นมะเร็งปุ๊บโอ้โหวูบเลย
อ้อ จิตวูบเลยอาใช่
หงอยเลยนะเดินไม่ออกเลย
อา
พอบอกคุณไม่เป็นแล้วโอ้โหลุกขึ้นมาเดินได้หมด
อาดี อืมถูกต้องอืม
นะ ใจนี่สำคัญมาก
อืม
ฉะนั้นเนี่ยของต่างประเทศสมมุติว่าพวกทางแอฟริกาทางอะไรก็แล้วแต่ เขาก็ต้องอาศัยเรื่องพวกนี้
อืม
ฉะนั้นพวกที่เป็นหมอผีวูดูเป็นอะไรเนี่ยก็คือคนที่สร้างศรัทธาให้คนพวกนี้ ในแบบของเขา
อืม ครับ
เขาจะเอาเลือดอีกาเลือดเสือเลือดอะไรมาใช้ก็แล้วแต่เพื่อให้มันดูขลัง
อืม ครับ
นะครับ ก็เป็นแล้วแต่ ขนบของแต่ละประเทศ
อืม
แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าผมเท่าที่ศึกษามาเนี่ย บ้านเราเนี่ยมันลึกที่สุดเพราะว่าบ้านเราเนี่ยทุกอย่างอิงกับ หลักธรรมะหมด
อืม
นะครับเรามีศาสดาที่สอนเรามาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็
ครับ ครับ
เราก็รู้ว่าการปฏิบัติแบบนี้เนี่ย ก็ เวลาที่คนมาบอกว่าเอ๊ะ เขาไม่เชื่อว่าพวกนี้มันเกิดขึ้นจริง
อืม
ผมก็ต้องถามว่าคุณเคยนั่งสมาธิสักชั่วโมงหนึ่งได้ไหม
โอ้โแค่นาทีผมก็เหนื่อยแล้ว
ถ้าคุณยังไม่เคยนั่งสมาธิชั่วโมงหนึ่งคุณอย่าเพิ่งบอกว่าคุณไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
อืม
เพราะคุณไม่เคยสัมผัส
ครับผม
นะครับบางอย่างถ้าเราไม่รู้ด้วยตัวเองเนี่ยเราจะพูดก็ไม่ได้
อย่าเพิ่งตัด อย่าเพิ่งตัดสินอืม
ใช่ อันนี้เราก็ต้องแค่คิดว่าเอ้ยสมัยก่อนมันทำไมมันสืบทอดกันมาเยอะขนาดนี้
อืม
แล้วเรื่องราวไม่ได้จบแค่สมัยยุคโบราณนะครับยุคปัจจุบันเนี่ยปี 2500 กว่าเนี่ย ก็ยังมีอยู่ คนที่เอา พระไปลองปืน
อืม
ไปยิงไปอะไรแล้วมันมีจดไว้เลยว่ากี่องค์ที่เหนียวไม่เหนียว
อืม อ่า
สมัยที่สงครามเวียดนามเนี่ย
ครับ
ฝรั่งที่มารบบ้านเราเนี่ยเขาเห็นเลยว่าทหารไทยเนี่ยมันยิงแล้วไม่ตาย
อืม
เขาเรียกเราว่าทหารผีนะครับ สมัยนั้นเนี่ย
ครับ
เรารับเสื้อแจกกันไปตั้งแต่ยุคอินโดจีนนี่ก็มีจ่าจงคงอีใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ช่วงนั้นอืม
แล้วทุกคนจะต้องมีเครื่องรางของขลังติดตัวเต็มไปหมด แล้วเขาบอกเลยว่า ยิงแล้วล้ม ลุกมาวิ่งต่อนั่นคือทหารไทย
อืม อ๋อรู้เลย
รู้เลยครับแล้วพวกฝรั่งเนี่ยพอเขามีวันเบรกเนี่ย
ครับ
นะครับคุณ รุ่นปู่ๆเขาเล่าผมฟังเนี่ยว่าเขาจะมาเมืองไทยเลยแล้วเขาบอกว่า ที่ไหนมีพระดี
อ๋อ
เขา ขอซื้อด้วยการที่ ให้ชาวบ้านเอาไก่มา
ครับ เอาแขวนเลย
คุณบอกพระคุณเดี๋ยวใช่ไหม
อ่า
แขวนเลยเท่าไหร่องค์นี้สมมติคุณบอกว่า 1,000
อ่าครับอืม
แขวนไก่ยิงโป้งถ้าไก่ตายไม่ซื้อ
ก็จบไม่เอาอืม
ถ้ายิงแชะ
เรียบร้อย
1,000จ่ายตังค์
โอ้โห
ฉะนั้นเขาบอกว่าแล้วฝรั่งซื้อไปทำอะไรบอกว่า มันบอกมัน ป้อมบินมันอะ B52 อะ
อ่าครับ
มันจะเอาไว้คุ้มครองป้อมบินมันเพราะว่ามันถูกกระสุนสาดมาทุกสารทิศ
โอ้ย แสดงว่าโอ้โหความเชื่อเรื่องพวกนี้นี่มีมันนานมาก
โอ้โหฝรั่งยังเชื่อครับ
อา
เพราะเขามาสัมผัส
ครับ
แต่เขาแบบเขาก็ไม่ได้อินแบบบ้านเราเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่นาน
อ่า
เขาก็ไม่รู้แต่ว่าบ้านเราเนี่ยผมถึงบอกว่า เอ้ยเราเกิดเป็นคนไทยเราโชคดีนะ
โชคดีมากอืม
เราได้สัมผัสเรื่องพวกนี้แล้วเราก็ได้เห็นมุมแง่มุมต่างๆพอเราศึกษาไปแรกๆเรารู้สึกว่าเราอาจจะชอบจากพุทธศิลป์เรื่องจากอะไรก็แล้วแต่เรื่องเล่าฟังมา
ครับ อืม
แต่พอเราสัมผัสด้วยตัวเองว่า อย่างตะกรุดดอกเนี้ย
อืม
ปืนแตกไป2กระบอก ที่สนามยิงปืนนครสวรรค์
ไม่โอ้โห
ผมนี่แบบ
แล้วเขาทดลองยังไงครับพี่
ก็คือตอนนั้นเนี่ยมันต้องบอกว่าการทดลองมันไม่ได้ทดลองตั้งใจทดลองจริงๆ
อืม ครับ
ผมเนี่ยเพิ่งได้ตะกรุดนี้มา
ครับ
เป็นตะกรุดวัดสะพานสูง
อืม
นะครับแล้วก็ผมก็คาดเอวไว้
ครับ
อันนี้เนี่ย รุ่นน้องเขาบอกว่าพี่ มีของขลังอะไรไหม
เออ
คือเขาเป็นเจ้าของสนามยิงปืนบอกสนามผมเนี่ยยิงกระจายหมด
ครับ
เอาอะไรมาลองผมยิงกระจายหมดเฮ้ยยิงไม่ได้ของกูแพง
เฮ้ย โอ้พี่
จะมายิงยังอะไรเราไม่เอา
<laughs> อ๋อไม่ได้ยิงตอนพี่แขวนอยู่ใช่ไหม
ไม่เอายิงไม่ได้เขาก็เอ้ยลองได้นะพี่อะไรเงี้ยเราก็คุยกันสนุกสนุก
อืมอืม ครับ
เขาก็เอาปืนมายิงกันผมก็ก็เราเคยเรียนยิงปืนมาก็อยากนึกสนุกด้วย
อืม อืม
ก็ไปเอาปืนเข้ามายิงกัน กระบอกแรกนี่เป็น ของพี่วินัยพันธุรักษ์
ครับ
วงดีอิมอาจจะไม่ทันคุณฟังไม่ทันนะ
ไม่ทันครับ
ก็เอามายิง เขาก็ยิงกันป้องปังป้องปังเป็นลูกโม่นะ
ครับ
ผมก็ไปยิงมันก็แชะ
อืม
แชะ ผมก็เฮ้ยพี่ปืนพี่มันสับไม่แรงเปล่าวะ
อ่าอ่า
มันเป็นแบบสับแล้วมันไม่ออกไว้พี่
ไปโทษปืน
ก็ไปดูที่ตูดมันก็สับทุกดอกนะครับ
อืม ครับอืม
แต่มันไม่ออก เขาก็เอ๊ะทำไมวะ ไอ้เจ้าของสนามบอกเดี๋ยวให้ช่างไปดูพี่
อ่า
เอาให้ช่างไปดู ผมก็มาเขาก็ นี่เดี๋ยวเอาของผมดีกว่า11 มม.แน่นอน
อุ้ย
เขาไปเอาปืนสนามมา
อุ้ย
ใส่ลูกบรรจุลูกแล้วเขาก็ยิงกันโป้ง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 
พี่
อ่ะพี่ยิงนี่ผมก็ยิง แชะ ตอนนั้นผมยังไม่คิดอะไรเลยนะผมก็แชะ
ครับครับ
ยิงอีกก็แชะอีกผมก็
ฮะ
เอ้ยปืนไม่ดีแบบว่ามันยิงไม่ออกอ่ะเขาบอกว่า
เออ
อะไรวะมันก็ดึงไปแล้วมันก็ยิงโป้งโป้งมึงออกพี่
ก็ออกนี่เออ
ทำไมพี่ยิงไม่ออกวะพี่ยิงเป็นเปล่าวะเนี่ย
เออ
บอกไอ้เป็นกูก็เรียนสรพมาเว้ยอะไรเงี้ยเราก็ยิงมันก็ยังแชะอีก
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็เอาปืนนั้นกลับมา
อืม
บอกว่า พี่ปืนไม่มีปัญหาปืนตรวจและนกนึกสับแรงทุกอย่างหมด ก็ให้ผมยิงใหม่
อืม
ผมก็ยิงอันนี้ยิง ปั้งไปเนี่ย มันมีเสียงปึ๊ด
อืม
แต่ลูกมันไปคาอยู่
ค้างในกลำกล้องอ่ะ
ค้างในลำกล้องนะครับ เราก็ อันนี้เพื่อนผมที่มาด้วยกันเนี่ยเขา ก็ถามว่าเฮ้ยมึงห้อยอะไรวะ
ปึ้งเลยอ่ะ อืม
คุณห้อยอะไรวะผมบอก
ครับ
ไม่มีผมคาดตะกรุดดอกเดียวท
อืมี่
เพิ่งได้มา เขาก็ เฮ้ยเอางี้ดิเขาว่าเอา11 มม.มา เขาก็ลองยิงคนนี้เขาเป็นนักยิงปืนเขายิงเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเอา
อืม ลองอีกทีอืม
อาจารย์ยิงดิ ผมก็ยิงแชะ บอกเดี๋ยวเขายิงเปี้ยง ผมยิงแชะเขายิงเปี้ยงเขาบอก
ชัด
เชี่ย
ชัด <laughs> ชัดเลย
เขาบอก เอาลองอีกทีลองอีกทีไอ้นั่นก็บอกเฮ้ยมึงเอาลูกกองใหม่มาเอาลองอีกที
ครับ อืมอืม
ผมก็เอาคราวนี้ออกแล้ว ยิงมันก็ออกเปี้ยงเลยนะครับ
อืม
แต่ไอ้คานที่มันงัดลูกกระสุนงัดปลอก มันหักทิ่มออกมาเลย
โอ้
ซึ่งปืนเขาเป็นปืนอย่างดีของสนามนะผมบอกเฮ้ยปืนมึงเจ๊งเลยเว้ย
ครับ เอ้ยแล้วในตัวมีตะกรุดดอกเดียว
มีตะกรุดดอกเดียวผมก็เลยคิดว่าโอ้โหตะกรุดนี่
อืม
ท่านแน่นอนมาก
แน่นอนมาก
เราก็เลย จากที่เราได้ยินมาเยอะแยะเนี่ย วันนี้เราเห็นว่า เราไม่ได้ไปลองยิงใส่ท่านแต่ว่า
อืม
ท่านคงอยากให้เราเห็น
อืม
บารมีเพราะว่าเราไม่ได้
อืม เราไม่ได้ลบหลู่นะเออ
ลบหลู่ท่านไม่ลบหลู่นะไม่เอาไปยิงเพราะว่าคนที่ลองปืนจริงๆเนี่ย หลายคนนะครับ แขนหัก
อืม หมายถึงลองยิงกับอย่างนี้เลยอาครับ
หรือว่า ใช่ลองยิงกับพระเนี่ยนะครับถ้าเกิดพระบางองค์ที่เขาลงของไม่ดีๆเนี่ย แขนหัก
ครับ
หรือว่าเกิดความชิบหายกับตระกูลครอบครัวเนี่ยเยอะมาก
อา ครับ
ใครที่เป็นนักลองทั้งหลายเนี่ยไปสัมภาษณ์ได้นะครับรุ่นเก่าๆนะครับทุกคนเนี่ยบอกว่า
วิบัติ
ไม่เอาแล้ววิบัติหมดจริงๆนั้นเราก็เลยไม่กล้าเรื่องพวกนี้เราเชื่อว่า
<chuckles> อืม ครับ
ด้วยหลักการของฟิสิกส์นะ
ครับ
มันไม่ใช่ว่าใครหยิบมาแล้วมาลองได้เลย
อา
คือเราคิดแค่ว่า ในการประกอบขึ้นมาเป็นวัตถุมงคลอันหนึ่งเนี่ย มันมีธาตุต้องครบดินน้ำลมไฟมันต้องมี
อืม อืม
ฤกษ์ผานาทีของเขาอยู่
ครับ
ซึ่ง เราไม่รู้รายละเอียด
อืม
ไม่รู้เลยว่าวันไหนวันเปิดวันปิด
ครับผม
ใช่ไหมครับแล้วเราไปลองซีซัวเกิดเจอวันเปิดพอดีโป้งเข้าไปตายใช่ไหมครับ
อืม โป้งเข้าไปใช่ๆอย่างงี้เท่ากับว่าที่เราได้ยินมาอย่างผมได้ยินมาว่าตะกรุดดอกหนึ่งกว่าจะสร้างขึ้นมากว่าจะทำออกมาเนี่ยต้องใช้เวลา
โอ้โหยากมาก ยากมาก
โอ้โฮ ก็แสดงว่ามัน
เพ ราะว่าพวกนี้เป็นคือเรียกว่า ต้องใช้สมาบัติชั้นสูงสร้าง
อืม
ครับฉะนั้นอาจารย์แต่ละคนก็จะต้องมีวิชาที่เขาสำเร็จมา
แล้วถ้าคนทำลอกเลียนล่ะ
คนลอกเลียน
โดนอะไรด้วยไหมครับ
ยังไงก็ไม่ได้ครับ
ครับ
คือมันก็ทำเป็นเหมือนของตลกไปอย่างนั้นแหละ
ไม่หมายถึงว่าถ้าคนที่เขาพยายามไปลองของ
ครับ
โดนแล้วคนที่ลอกเลียนในแบบอย่างเงี้ยจะโดนด้วยไหมครับ
เท่าที่ผมได้ยินมาก็ยังไม่ไอ้พวกนี้ยังไม่โดนนะ
ยังไม่ยอม
แต่ว่ามันจะโดนคนอื่นเช็คบิล
อ๋อ <laughs> เอาของเก๊ไปขาย
<laughs> ว่าเอาของเก๊ไปขายเขา มันต้องโดนตบกระโหลกสักวันหนึ่งแหละ
<laughs> ครับ พี่วิชาผมถามนิดหนึ่งคือมันจะต้องมีจุดพลิกผันที่พี่สนใจเครื่องรางของขลังตั้งแต่เด็กอะแล้วการที่เรามาถึงจุดหนึ่งที่เราเริ่มสะสม
ครับ
เครื่องรางของขลังเนี่ยจุดไหนที่ทำให้พี่แบบใช่แล้ววันนี้ละ
แรกๆกับผมคิดว่า ผมจะไม่ซื้อเครื่องรางเด็ดขาด
เพราะ
ผมอยากจะได้ทุกอย่าง ต้องมาเองต้องฟรี
อ๋อเหรอครับอาครับๆอืม
คือสมัยเราคิดอย่างนั้นนะ ถ้าจะมาเป็นของเราเนี่ยต้องมาฟรีหมดนะ
ครับ
เราจะไม่ควักตังค์ซื้อเพราะเราฟังแล้วอันนั้นก็หลายหมื่นหลายแสนอะไรโอ้โหมันซื้อไม่ไหวเว้ย
อาๆๆ นั่นคือตอนเด็กๆเลยเหรอ
นั่นก็วัยรุ่นแล้วนะครับ
วัยรุ่นอา
อันนี้พอเราเริ่ม ศึกษาไปเรื่อยๆเนี่ย มันเริ่มเกิดกิเลส
อยากได้
เราอยากได้เฮ้ย
อืม
อยากได้ ไอ้นี่ชิ้นนี้มันยังไง
อืม
มันหลายหมื่น
ครับ
เราจะทำยังไงดีเราก็คิดวิธีของเรานะ
ครับ พยายามไขว่คว้าแล้วอืมอืม
ไขว่คว้าแล้วต้องพอ เอาชิ้นเดียวชิ้นเดียวไม่เอาชิ้นอื่นละ
อืม อืม
พอได้มาชิ้นนึงเนี่ย
ครับ
ติดใจ
ถูกครับ
ก็จะเริ่มลามไปเรื่อยๆแล้ว
เข้าแล้วออกยากแล้ว
ใช่พอเรารู้สึกว่าเฮ้ย โทษนะเงินเรามีอำนาจนี่หว่า
<laughs> อืม ครับ
เราสามารถไปซื้อมาได้เว้ย
อืม
ไปหาเช่ามาได้เว้ย
อา
เราก็เลย เอาแล้ววะ
ต้องลอง <laughs> ลอง
ต้องลองเราก็เก็บมาใครว่าอะไรดีเราก็ไปเอามาหมด
อ่า ครับ
ทีนี้ก็สมัยก่อนก็ ต้องบอกว่าเครื่องรางมันไม่แพร่หลายแบบทุกวันนี้
ครับ
นะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงมากขนาดนี้
ไม่ได้แพงขนาดนี้ เอ้าแล้วตอนนั้นเราจะดูได้ยังไงว่าที่เราไปเช่ามาเนี่ยมันใช่ไม่ใช่ยังไงเรามีกูรูไหมคอยบอกเรา
สมัยก่อนนี้ผมก็มีอาจารย์อยู่ 2-3 ท่านนะครับ ก็อย่าง พี่ยับเนี่ยจะเป็นที่ที่ผมเอาไปถาม พี่ยับอันนี้แท้ไหมครับ
อืม ป่ายับอะครับ
อันนี้แท้ เพื่อป่ายับเขาจะเห็นว่าเอ็นดูเราว่าไอ้คนรุ่นใหม่มันเข้ามาเขาก็จะบอกเราอะไรดีไม่ดี
อืม อืม อ่า
ว่า ก็จะมีอาจารย์อีกท่านคือพี่ช้างกรมชน
ครับ
อันนี้คุณพอไม่น่าจะทัน
อืมไม่ทัน
แกเสียไปแล้ว
ครับ
พี่ช้างนี่ถือว่าเป็นปรมาจารย์ด้านของเครื่องรางของขลัง
อืม
พวกอาจารย์ประสานเสรีนุกูล
ครับ
พวกนี้คือแบบโอ้โห
ปรมาจารย์จริงอืมครับ
รุ่นปรมาจารย์หมดนะครับ แล้วก็เวลาเราไปหาเขาเนี่ย เราก็จะต้องแบบคือไม่ใช่ดื้อๆไปถามเลยนะ
ครับ
เราก็ต้องแบบไปคุยไปหาอะไรไปฝากไป
ต้องมีวิธี
ใช่เหมือนไปหาผู้ใหญ่
ครับครับ
แล้วเขาก็จะแบบบอกทีละนิดละหน่อย
ครับ
นะครับหรือเวลาเขาได้พระเข้ามาแล้วว่าขอดูด้วยครับพี่ขอส่องหน่อย
หมายถึงที่พันทิปเหรอฮะหรือว่าที่
ที่พันทิพย์
เท่ากับว่าพี่พิชาก็ไปพันทิปบ่อยช่วงหนึ่งอ่า
ใช่เมื่อก่อนนั้นไปอยู่นั่นเลยสิงอยู่นั่นเลย
ครับ ครับกลับมามีติดไม้ติดมือทุกวัน
ทุกวัน แล้วก็ไอ้ที่อยู่ในคอเขาเนี่ยชอบมาก
<laughs> อะไรเรื่องของจริง
เมื่อก่อนนี่พี่ยับนี่โดนตลอด
โดนสอยจากคอเลยใช่ไหม
ผมไม่เอาในตรงนี้ผมเอาตรงเนี้ยพี่ที่อยู่คอพี่นี่แหละ
ครับใช่ไหม เพราะพี่ใช้แล้วมันต้องมีอะไรดีใช่ไหม
อย่าบอกไอ้นี่มันสึกแล้วนะเอานี่แหละพี่เอาเนี่ยเพราะผมเชื่อว่าเครื่องรางเนี่ย
เอาแล้ว ครับ
สำหรับผมนะ
อ่ะ
ผมคิดไม่เหมือนคนอื่นถ้ามันสวยเกินไปอ่ะ
อืม
มันใช่ป่าวะ
อ๋อ
คือเครื่องรางมัน100 กว่าปีแล้วนะ
มันต้องไม่เนี้ยบ
มันต้องใช้งานมาผมอย่างที่บอกเนี่ยหลวงพ่อรักคุณพอมากเอ้ยพอเอาไปใช้
อืม ครับ อืม
คุณพอไปห่อผ้าเก็บไว้บนหิ้งพระ
โอ้ในความ logic มันก็ไม่ได้ใช่ในความเป็นจริงอืม
เป็นไปไม่ได้นะ คุณพอก็เอาแล้ว
ผมละ
มัดผ้าไป
พัน
จงประเจียดนะฮะ
เรียบร้อย ฮะ
ของคอใส่ปงใส่ปาก
อมเข้าปาก
ผมจะชอบพวกแบบศึกใช้เนี่ยผมว่า
อืมขัง
ผ่านประสบการณ์มา
อืม
แล้วก็อย่างบางองค์ที่เราเห็นเรารู้ว่า เขาใช้มาจริงเนี่ยอย่างกริ่งคลองตะเคียนที่ผมเคยห้อยตอนนี้ไม่ห้อยนะเพราะว่าห้อยแล้วร้อน
อืม
คือพระบางองค์เนี่ยเป็นพระรบ พระนักรบ คนสมัยโบราณจึงบอกว่า พระพวกนี้เมื่อเอาไปใช้ในที่รบแล้วอย่าเอาเข้าบ้านเขากลับมาจากสนามรบเนี่ยพอรบเสร็จเนี่ย เขาจะมาไว้ที่วัด แล้วก็จะก่อเจดีย์ขึ้นมาเป็นกลุ่ม ก็บอกให้มึงมอบตัวซะเพราะตำรวจล้อมหมดแล้วมึงไปไหนก็ไม่พ้นแล้ว มึงมอบตัวซะ ไอ้โจรมันก็บอกว่า อย่าส่งมันให้ตำรวจได้ไหม คือไปสอบสวนที่อำเภอได้ นะเพราะถ้ามันไปถึงมือตำรวจเนี่ยมันตายหาแน่ เนี่ยให้ของขวัญต้นไม้
อ๋อก็มีของคนมาให้ก็ดีนะ
เขาก็เอาต้นไม้มาตั้งไว้ที่ร้านเขา เสร็จแล้ว ลูกค้าหายไปไหน จนวันหนึ่งเขาไปเจอลูกค้าคนหนึ่งในตลาดเขาก็ถามว่าทำไมไม่ค่อยแวะไปที่ร้านเลย
อืม
บอก ก็เห็นร้านปิดตลอดเลยไปอะไรก็เห็นร้านปิด อันนี้ทางศัพท์ทางนี้เขาเรียกว่าผีบังบด
อ่า